สวัสดีครับพบกับช่องเฟรมจ๊าดให้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรีวิวดินสอยักษ์นะครับ นี่ครับผมเพิ่งสั่งมาแล้วได้เมื่อวานนะครับ นี่ครับ ขนาดความยาวก็ยาวอยู่นะครับนี่ครับ เขียนได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดู ผมขอไปเอากระดาษก่อนนะ นี่ครับความยาวมัน และหลังจากที่ผมได้กระดาษแล้ว ผมก็จะมาเขียนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนคำว่าดินดินสอนะครับ นี่ครับคำนี้นะครับ ดินสอนะครับ และที่ผมซื้อมันก็จะมา มันก็จะแถมขวานี้มาด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรดีแล้วก็โคตรใหญ่ยักษ์ด้วยนะครับ และยางลบก็สามารถลบได้จริงนะครับ อันนี้ทำมาจากพลาสติกนะครับ อันนี้ก็ไม้แท้เลยนะครับ อันนี้รวมค่าส่งที่ผมซื้อก็หกบาท เอ้ยหกสิบหกบาทนะครับ ผมพูดผิด แล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ